พระพุทธเจ้าไม่ได้วัดคนที่ชาติกำเนิด แต่ท่านวัดจากการกระทำ เจตนา และก็ความเพียรของจิต นางมัลลิกาจากบุตรสาวของช่างทำดอกไม้ สู่พระมเหสีของพระมหากษัตริย์ นางมัลลิกาเป็นพระมเหสีเอกของพระเจ้าปเสนทิโกศล กษัตริย์แคว้นโกศล พุทธประวัติกล่าวว่า นางเกิดในตระกูลชาวบ้านธรรมดา เป็นบุตรสาวของช่างทำดอกไม้ ในกรุงสาวัตถี จึงได้ชื่อว่ามัลลิกา เพราะเกี่ยวข้องกับดอกไม้ แม้จะชาติกำเนิดต่ำ แต่นางมีความเฉลียวฉลาด งามทั้งรูปและจิตใจ มีความเมตตา และมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง เหตุที่ได้เป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล วันหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จออกตรวจตราเมือง นางมัลลิกากำลังจัดดอกไม้ถวายพระพุทธเจ้าอยู่พอดี เมื่อขบวนเสด็จผ่าน นางจึงโยนพวงมาลัยขึ้นไปตกบนพระเศียรของพระราชาโดยบังเอิญ พระราชาทรงประหลาดใจในความงามและมารยาทของนาง จึงตรัสถามนางมัลลิกา นางมัลลิกาตอบด้วยความฉลาด สุภาพ และตรงไปตรงมา ทำให้พระราชาพอพระทัย และรับนางเป็นราชเทวีในที่สุด นางมัลลิกาเป็นอุบาสิกาผู้สำคัญในสมัยพระพุทธกาล คุณธรรมเด่นของนางคือ มีความฉลาด มีปัญญา ถ่อมตน พูดจริงมีเหตุผล มีศีล และมีศรัทธาที่มั่นคง นางมักถวายคำแนะนำแก่พระเจ้าปเสนทิโกศลด้วยเหตุผล จนพระราชาเองมักตรัสว่า มัลลิกาจักรู้ มัลลิกาจักชี้แจง พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่านางเป็นหนึ่งในอุบาสิกาผู้เป็นเลิศด้านปัญญา และนางมัลลิกาได้สร้างกุศลกรรมที่ยิ่งใหญ่ หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญคือ การถวายทานต่อพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์ร่วมกับพระราชา โดยนางมัลลิกาเป็นผู้จัดการทั้งหมด และมีความยินดีตลอดเวลา ทำให้ได้ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ และด้วยความฉลาดของนาง มีครั้งหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงถามนางว่า มีใครเป็นที่รักยิ่งสำหรับท่านที่สุดในโลก นางตอบว่า ข้าแต่มหาราช หม่อมฉันรักตัวเองที่สุดเพคะ คนอื่นก็รักตนเองเหมือนกัน พระราชาไม่พอพระทัย คิดว่านางไม่รักพระองค์ จึงนำเรื่องกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสรับรองว่า สัตว์ทั้งหลายรักตนยิ่งกว่าใครทั้งสิ้น คำของนางมัลลิกาเป็นจริงโดยธรรม นี่เป็นหนึ่งในบทสนทนาที่นำไปสู่คาถาในธรรมบทว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน นางมัลลิกากับความสำคัญในพระพุทธศาสนา นางมัลลิกาถูกยกย่องว่าเป็นผู้เลิศด้วยปัญญาในหมู่อุบาสิกา บทเรียนจากชีวิตของนางได้แก่ ฐานะต่ำหรือสูงไม่สำคัญเท่าการมีศีล ความกตัญญู และสติปัญญา คำพูดจริงตรงตามพระธรรมย่อมได้รับการยอมรับจากพระพุทธเจ้า อย่างเช่นที่นางพูดว่า นางรักตัวเองที่สุด ซึ่งเป็นหนึ่งในบทสนทนาที่นำไปสู่คาถาธรรมในบทที่ว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน บุญยิ่งใหญ่สามารถชนะอกุศลเล็กน้อยได้ ชีวิตคู่ต้องดำรงด้วยความซื่อสัตย์และการเตือนกันด้วยเหตุผล แม้ว่านางจะเตือนพระราชาจนทำให้พระราชาไม่พอใจ แต่ก็เป็นการเตือนด้วยเหตุผลที่แท้จริง ทุกชีวิตรักตนยิ่งกว่าใคร จึงควรประพฤติดีเพื่อไม่เบียดเบียนตนเอง และไม่เบียดเบียนผู้อื่น เรามาลองฟังนิทานธรรมะ เรื่องดอกไม้ในใจมัลลิกากันนะคะ เผื่อว่าเป็นนิทานแล้วจะทำให้ชีวิตของนางมัลลิกาน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ในกรุงสาวัตถีอันรุ่งเรือง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่ามัลลิกา เธอไม่ได้เกิดในตระกูลสูงศักดิ์ ไม่ได้มีอาภรณ์หรูหรา แต่เธอมีสิ่งล้ำค่าอย่างหนึ่ง นั่นคือหัวใจที่งดงามยิ่งกว่าดอกไม้ทุกชนิดในสวน ทุกเช้า นางมัลลิกามักตื่นแต่รุ่ง เพื่อจัดดอกไม้หอมถวายพระพุทธเจ้า เพราะเชื่อว่าการให้ด้วยใจใสๆ ย่อมทำให้โลกสดชื่นขึ้นอีกนิดหน่อย วันหนึ่ง เมื่อนางมัลลิกากำลังถือตะกร้าดอกไม้ เดินไปยังเชตวันมหาวิหาร กองทัพหลวงของพระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จผ่านมาพอดี ผู้คนต่างพากันก้มกราบ แต่นางมัลลิกาเงยหน้าขึ้นด้วยความประหม่า พวงมาลัยในมือพลันหลุดลอยขึ้นสู่ฟ้า และตกลงบนเศียรของพระราชาอย่างพอดิบพอดี ทหารตกใจ ผู้คนฮือฮา แต่มัลลิกายืนตัวสั่น สีหน้าไม่กลัว แต่ซื่อตรง พระราชาตรัสถามว่า หญิงสาว เจ้าทำเช่นนี้เพราะเหตุใด นางมัลลิกากล่าวเบาๆว่า ข้าแต่พระองค์ หม่อมฉันเพียงตั้งใจจะนำดอกไม้นี้ไปถวายพระศาสดา แต่เมื่อสิ่งที่ควรเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่อาจถอนคืนได้เพคะ คำตอบนั้นเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยสติและความจริงใจ พระราชาจึงทอดพระเนตรนางอย่างสนใจ และตั้งแต่นั้นเป็นเหตุให้นางมัลลิกา กลายเป็นราชเทวีในภายหลัง ด้วยปัญญาดุจแสงเทียนของนาง แม้ก้าวขึ้นเป็นพระมเหสีแล้ว มัลลิกาก็ยังถ่อมตน ไม่ใช่ลืมชาติกำเนิด และไม่ลืมดอกไม้ธรรมดาธรรมดาที่เคยเลี้ยงชีพ บ่อยครั้งเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลพระสวามี ทรงมีพระทัยฟุ้งซ่าน มัลลิกาจะกล่าวอย่างอ่อนโยนว่า ความรักต้องอาศัยสติ ความโกรธต้องอาศัยปัญญา พระองค์ตรัสสิ่งใดด้วยเมตตา ใครๆก็ย่อมรับฟังเพคะ คำพูดของนางทำให้พระราชาสงบลงหลายครั้ง จนพระองค์มักตรัสว่า มัลลิกาจักรู้ มัลลิกาจักชี้แจง และวันหนึ่ง พระราชาก็ได้ตรัสถามพระนางด้วยความอยากรู้ว่า ในโลกนี้เจ้ามีใครเป็นที่รักที่สุด นางมัลลิกายิ้มละมุน และตอบว่า หม่อมฉันรักตัวเองที่สุดเพคะ เพราะผู้ใดไม่รักตน ไม่ดูแลตน ย่อมไม่อาจรักผู้อื่นได้อย่างแท้จริงเพคะ พระราชาได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความไม่พอพระทัย เพราะคิดว่า นางควรจะตอบว่า รักพระองค์ที่สุด ต่อมาพระราชา นำเรื่องนี้ไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายรักตนเองยิ่งกว่าใครทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น จึงไม่ทำสิ่งที่ตนไม่พึงปรารถนาแก่ผู้อื่น เพียงเท่านั้น พระราชาก็เข้าใจว่า รักตนเองอย่างมีธรรม ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการทำใจให้ดีก่อน เพื่อส่งต่อความดีไปยังผู้อื่น นี่เป็นความจริงใจของนางมัลลิกาอย่างแท้จริง และนางมัลลิกาก็ได้ดำเนินชีวิตด้วยศรัทธาและปัญญา แม้ครั้งหนึ่ง เธอเคยพลาดพลั้งเล็กน้อยเพราะความกลัว แต่เธอก็กลับทำความดีด้วยใจจริง เปรียบเสมือนดอกไม้ที่แม้โรยไปบ้าง ก็ยังส่งกลิ่นหอมได้ พระพุทธเจ้าตรัสถึงเธอว่า กลิ่นดอกไม้ ย่อมไม่ย้อนทวนลม แต่กลิ่นความดี ย่อมฟุ้งไปได้ทุกทิศ ชีวิตมัลลิกาเป็นดังนั้นแล้ว แม้ว่านางมัลลิกาจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ผู้คนก็ยังกล่าวถึงความงามแห่งจิตใจของเธอ และผลบุญที่เธอ ไปบังเกิด ณสวรรค์ชั้นดุสิต นางมัลลิกา ทำให้เราได้คติธรรม จากเรื่องของนาง ดังนี้ ความดีงามไม่ขึ้นกับชาติกำเนิด แม้เกิดต่ำ หากมีปัญญา ศรัทธา และความจริงใจ ก็ทำให้ชีวิตสูงส่งได้เช่นกัน คำพูดจริงและอ่อนโยน คือเครื่องประดับที่งดงามที่สุด มัลลิกาไม่ได้มีเครื่องเพชร แต่มีคำพูด มีสติ ที่ช่วยให้บ้านเมืองสงบสุขขึ้นมากมาย มีหลายเหตุการณ์ที่นางช่วยพูดกับพระราชา ทำให้พระองค์ ตัดสินบ้านเมือง ตัดสินเรื่องราวต่างๆด้วยความเป็นธรรม ผู้ที่รักตนเองอย่างถูกต้อง จะไม่เบียดเบียนผู้อื่น เพราะตนเองไม่ต้องการทุกข์ ก็ย่อมไม่ทำให้ทุกข์เกิดแก่ผู้อื่น นี่คือหัวใจของคำสอน ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ที่ได้จากเรื่องราวชีวิตของนางมัลลิกา ความผิดพลาดเล็กน้อย ไม่อาจลบล้างความดีใหญ่ได้ ตราบใดที่กลับมาทำความดีอย่างจริงใจ บุญย่อมมีพลังเหนือลมแห่งอกุศล ซึ่งนางมัลลิกาแม้จะมีการทำผิดพลาดไปบ้าง แต่ด้วยกุศลอันยิ่งใหญ่ ทำให้เมื่อนางจากโลกนี้ไปแล้ว ได้ไปเกิดในชั้นสวรรค์ชั้นดุสิต กลิ่นความดีของใจ จะติดตามเราข้ามภพชาติ การทำความดีอย่างต่อเนื่อง คือเกราะป้องกันภัย และเป็นมิตรแท้ที่ติดตัวเราไปทุกที่ และนี่คือข้อคิดดีๆ ที่ได้จากการที่เราฟังเรื่องราวชีวิตของนางมัลลิกา หญิงสาวที่พระพุทธเจ้า ยกย่องว่าเป็นอุบาสิกาที่มีความฉลาดผู้เป็นเลิศด้านปัญญาคนหนึ่งค่ะ